สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ ม่อนแจ่มนะครับ พอดีกลับขึ้นมาเอา ของนะฮะ ลืมกล้องไว้นะฮะที่รีสอร์ทวันนั้น ก็เลยกลับขึ้นมาเอานะฮะ แล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นมาแวะม่อนแจ่ม ปรากฏว่าแวะม่อนแจ่ม แปลกหูแปลกตา ไปเยอะจริงๆทุกคนก่อนหน้านี้มาคือ ต้นไม้ข้างบนเนี่ยจะไม่มีเลยนะฮะ จะเป็นเหมือน แบบลานกว้างๆสามารถเอาหอลงได้เลยนะสมัยก่อนนะ แต่ตอนนี้ปลูกแบบ ต้นไม้ขึ้นเยอะเลยอะทุกคนดู แล้วจะเป็นต้นแอปริคอตนะฮะ เป็นต้นแอปริคอตหรือพญาเสือโคร่งนะฮะเนี่ยเจอเจ้าถิ่นทุกคน เจอเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นทำไมมีแต่คนอ้วนๆอ่ะ แก้มแดงฉุเลยทุกคน แก้มแดงเลย เนี่ยนะ ตรงเนี้ย แต่ก่อนก็เป็นลานหมดเลยนะไม่ได้มีต้นไม้อะไรแบบนี้ขึ้นนะทุกคน ไม่ได้มีต้นไม้อะไรแบบนี้ขึ้น ตอนนี้เขาปลูกพญาเสือโคร่งเต็มเลย กันลมกันอะไรอย่างนี้ด้วยแหละ ผมว่านะ มันไม่มีที่นั่งในสมัยก่อนนอกจากจะมีเคาน์เตอร์ตรงนี้ที่เดียว แล้วก็มีร้านกาแฟตรงนี้ นะตอนนี้ก็คือ เปลี่ยนปรับปรุงย้ายไปข้างหลังแล้วนะฮะ แล้วก็จะมี ดอกไม้ ทุกคนผมเหนื่อย เหมือนอากาศมันจะน้อยด้วยแหละ เหมือนอากาศมันจะน้อยแล้วก็ เนี่ยทุกคน นี่คือด้านที่ไปพักวันนั้นนะฮะ พอดีลืมกล้องไว้ แล้วเขาก็แบบ นี่เลย แปลงดอกไม้ ทุกคน มีดอกไม้ก็มีค่าเข้านะฮะผู้ใหญ่50เด็ก20นะครับ เนี่ยสำหรับเข้าชมดอกไม้นะครับ ดอกไม้ก็คือจะยาว ไปทางโน้น ดอกไม้ก็คือยาวไปทางโน้นเลย นะฮะ แต่ก่อนเหมือนจะเป็นอ๋อมีจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นด้วยทุกคน นะฮะ ก็แปลงยาวไปทางโน้นเลยนะครับ ยาวไปทางนั้นแล้วก็ เหมือนทางโน้นก็จะเดินไปได้ไหมไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวต้องไปดู เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆเลยนะฮะ ตรงไหนที่แบบสามารถ นั่งได้นะครับก็จะเข้าไปนั่ง แต่ต้องเดิน ชมก่อนดูทุกคน มีห้างร้านอะไรต่างๆห้างร้านอะ ต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะ อ๋อมี เพลงมีอะไรด้วยนะครับ เนี่ยทุกคน ถ้าอยากเข้าไปเดินชมโน่นชมนี่นะฮะ ด้านนี้ก็อีกทางนะฮะก็คือ คนละ40 บาทเอาทำไมถูกกว่าทั้งนั้น <laughs> เกทับราคากันปะ นั่น40 บาท นะฮะ อ๋อทางนี้เหมือนมันจะมีหลายเจ้าขึ้นมาทำอ่ะทุกคน ด้านนั้นก็คือจะสามารถเข้าไป ไอ้นี่ได้นะครับเดินไปชมดอกไม้อะไรต่างๆตรงสะพานทางโน้นได้นะฮะ เหมือนประมาณมี3เจ้าอ่ะทุกคน เหมือนมีประมาณ3เจ้าอ่ะ นะฮะ นะ ถ้าสายมากกว่านี้คือ คนเยอะกว่านี้แน่นอนเลยทุกคนนะขนาดตอนนี้ลานจอดรถก็จะเต็มแล้วนะนี่คือบนม่อนแจ่มนะทุกคน เป็นสวนดอกไม้บนม่อนแจ่ม ไทยจีนฝรั่งมีหมดนะฮะแขกเขิกนะฮะ มีหมดเลยนะฮะ หนาวนี้ที่ม่อนแจ่มประสั้น แล้วก็ คือตรงนี้เป็นมือเหมือนมือ ที่เวียดนามเลยทุกคนแต่นิ้วแอบจะ ห่างๆหน่อยเนาะ นิ้วแอบจะห่างๆหน่อย มือเหมือนมืออะไรห่าง <laughs> เนี่ยนะทุกคน แต่ก็สวยดีนะวิวสวยดีเขาก็ออกแบบมา เหมือนที่เวียดนามที่เมืองอะไรสักอย่างซาปาอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ที่เวียดนาม นี่นะฮะ แล้วก็มีสวนดอกไม้หลายเจ้ามีร้านกาแฟหลายเจ้านะครับที่เกิดขึ้นมาตรงเนี้ยนะฮะแล้วก็มีสกายวอล์ก สำหรับเดินอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ นี่อะไรอ่ะรถอ๋อ รถแมวที่เขาเรียกว่ารถแมว ดูคนก็เรียงคิวเข้านะทุกคน คนก็เรียงคิวเข้า คนก็ทยอยทยอยมา ตอนนี้คืออยู่ทางด้านอีกทิศหนึ่งนะ ที่เป็นสวนดอกไม้อะทุกคน คือถ้าใครเข้ามานะจำทางเข้าอ่ะคือมันจะเป็นลานโล่งๆแต่ตอนนี้มันจะเป็นแบบ ต้นไม้อะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะฮะ คือต้นพญาเสือโคร่งเขาปลูกแล้วมันกำลังเจริญเติบโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันกำลังเจริญเติบโตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเยอะเลยแล้วเขาก็พัฒนาด้านนี้ออกมาแต่ก่อนมันจะเป็นเหมือน ป่าหญ้าผมมองดูนะแต่ก่อนอะแต่ตอนนี้นะครับดู พัฒนาเป็นสวนดอกไม้มีสกายวอล์กนะครับ แล้วก็มี ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้นต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่คือม่อนแจ่มในปัจจุบันนะทุกคน นะฮะในวันที่ 22 พฤศจิกายนนะฮะ มีการ พัฒนาอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะฮะ เนี่ย แล้วนักท่องเที่ยวก็ มาเยอะนะครับ มีประมาณ ร้านค้าก็เพิ่มขึ้นเยอะนะฮะส่วนสวนดอกไม้มีประมาณ3สวน4สวนเลยนะทุกคน นะครับ3สวน4สวนเลยถ้าใครแบบ อยากจะมาถ่ายกับดอกไม้นะฮะ ดูนักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมานะ ต้องมูฟก่อนละเพราะว่าเดี๋ยวคนจะเยอะเดี๋ยวมันจะ แบบขับรถลำบากต้องไปเอากล้องนะฮะแล้วก็จะไปต่ออีกที่หนึ่งนะฮะ โอเคครับ